สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์ของมื้อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะลาวพัฒนานะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่ทองแดงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้เว้าแข่งกันกับสายฝนนะคะทางบ้านเบิ่งแล้วรวยตอนนี้ฝนตกนะคะพี่น้องคะฝนตกแอดก็บ่แน่ใจว่าพ่อแม่พี่น้องสิได้ยินเสียงบ่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าเว้าแข่งกันกับสายฝนตอนนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของปู่ทองแดงงวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของปู่เล่าหลุดไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อกะว่ากับบ่เป็นหยังแอดก็ยังติดตามให้คือเก่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาคือเก่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ของปู่ทองแดงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะปู่คะ
แดดออกแล้ว
ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่
เออเจริญพรเจริญพรเฮ็ดจังไดเนาะเนี่ยเนาะมันได้สิถือเครื่องตรงจังเทื่อได้อีกเลยมันหลุดมีแต่หลุดซ้ายหลุดขวาอยู่นี่
<laughs> มันก็สิถือจักมือนึงเลยแหละฮะปู่ เอฟ ซี เพิ่นถามหาอยู่ดีค่ะปู่ลาวเนี่ย
เอออัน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 เอาเลขวิ่งก่อนเด้อ
จ้า
วิ่งแปดกับเก้า
ค่ะ
วิ่งแปดวิ่งเก้าลูดแปดอย่างเดียว
ค่ะ
ตัวรองคือเก้าเพราะว่าเพิ่นลูดมันก็ลูดได้เบิดนั่นล่ะแต่หันเอาแปดเป็นตัวหลัก
ค่ะ ค่ะ
มันก็มันก็ไม่มีหยังหลายดอกว่าก็มีเลขกี่แปดคู่
ค่ะ
เอาแปดสาม
แปดสามค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
แปดเจ็ดแปดศูนย์
แปดเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ
อันนี้กลุ่มแรกกลุ่มที่สองนี่หวัน
จ้ะ
ลักเก้าเก้าศูนย์เก้าสาม
เก้าศูนย์เก้าสามค่ะ
เออเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะ
คือเลขงวดนี้ต้องกลับน้ำเด้อไปก็ได้
จ้ะ
หวยลาวต้องกลับเด้บ่ต้องมาบ่กลับเด้นี่เลขแปดคู่วันตอนนี้เลขชุดสามตัว
จ้า
ออกไปจะคู่นึงเนาะ
ได้ค่ะปู่
มันมันจะออกให้บ่ล่ะมันมันขึ้นมันจะหาหาซุยๆอยู่แท้
มันสิต้องออกจากมือนึงนี่ละสามตัวนี่ก็ได้ปู่คะ
เออแต่ปูกับมันก็บ่มีอยู่ในกลุ่มนี่ดอกแต่มันมีอีกล็อกหนึ่งสูตรหนึ่งต่างหากสูตรเลขสามตัวกับสี่สามสอง
สี่สามสองค่ะปู่
อืมเพราะว่ามันมีสามอยู่นี่เพราะว่าสี่นี่มันกันมันมันมากก็สิเป็นหลักร้อยเลยเป็นสี่สามสองสี่แปดสามไปหันนะแต่มันมันเหมือน
จ้ะ
แต่มันเป็นสี่สามสองหลายกว่า
ค่ะ
บ่มีสามสองเด้อบาดก็สิตัดสามสองใส่มาอีกตัวหนึ่งเด้อ
ได้
สามสองใส่อีกตัวหนึ่ง
ค่ะปู่
แล้วก็สี่สามอีกตัวหนึ่ง
ได้ค่ะ
เออทำนี่ละมีเท่านี้ละ
ค่ะปู่
เพราะว่าเลขลักที่ที่สามสองนี่ มันเป็นเลขพี่น้องเลี้ยงเลขเลี้ยงมาเลยนะนะแต่เลยต้องว่า
จ้า ค่ะ
ซื้อจังซี่ตัวมันเมื่อคืนก็เสี่ยงเบิ่งแล้วมันก็ฝันเกี่ยวกับพี่น้องมันก็สิเป็นเลขพี่น้องแต่บ่นี่
ค่ะปู่
มันก็สิเป็นเลขพี่น้องมันก็อาจสิคืออยู่ดอกแต่ว่าถ้าซื้อเล่นๆเท่านั้นไปตัวละห้าบาทสิบบาท
จ้า
เออมันสิประโยชน์ได้คักเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ประโยชน์ได้คักเด้อมันเป็นแนวอะไรในของหมู่นี่
ค่ะปู่
มันเห็นว่าแปดหกมันจะงวดแต่เจ้าว่า
ค่ะ
เอองวดนี้ก็สิว่าเอาอีกอยู่บ่ มันเสียดอยู่เด้นี่
<laughs>
เออเอาเอามันบ่ไปดอกมันบ่มาดอกกันสิซื้อไว้ก็ซื้อไว้นำกันได้ดอกแปดหกอะไรผู้ใดมัก
เออค่ะปู่ได้ค่ะ
แต้มให้เขาเนี่ยแต้มให้เขานำเนี่ยแปดหกตัวเดียวนั่นเอาเอา
ได้ จ้าปู่ได้ค่ะปู่ค่ะ
เออมีเท่านี้เลยบัดนี้มีเท่านี้ละเบิดอ่ะ
จ้าปู่ค่ะได้ค่ะปู่
อืมอ่ะ
ขอบคุณปู่ค่ะ
จบ อืม
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ เอาพี่น้องคะสรุปแนวทางนะคะพี่น้องคะสรุปแนวทาง อ่าถ่ายคลิปนี้ลาวพัฒนา พ่อแม่พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงฝนนะคะเสียงฝนแห้งพร้อม นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดตอนนี้เบิ่งแล้วรวยนี่เว้าแข่งกับเสียงฝนนะพี่น้อง แอดก็บ่รู้บ่แน่ใจว่าพ่อแม่พี่น้องสิได้ยินเสียงนี่เสียงแอดบ่นะคะเพราะว่าฝนก็ตกหนัก นะคะตกหนักบ่พอ ห้องเป็นสังกะสีแล้วก็หลังคารั่วพร้อมพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กำลังเอากะละมังรองน้ำอยู่ดีว่าตกยามเว้นตกหนักยามเว้นถ้าเป็นยามกลางคืนนี่โอ้ยเบิ่งแล้วรวยบ่ได้นอนพี่น้องคะเพราะว่าอันมัน มันหลังคารั่วเนาะมันรั่วหม้องหม้องปูที่นอนพอดีน่ะนะ ถ้าแม่นยามกลางคืนนี่คือบ่ได้นอนเลย นะคะอันนี้ดีว่าเป็นยามเว้นเอากะละมังห้องตอนนี้น้ำเครื่องกะละมังแล้วพี่น้องในห้องเบิ่งแล้วรวยนั่นนี่พี่น้อง หลังคามันรั่วไหมค่ะพี่น้องคะหลังคามันรั่ว หลังคารั่วอยู่ประมาณสองจุด หลังคารั่วอยู่ประมาณสองจุดนะคะเป็นมองมองที่ปูที่นอนพอดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอา ก็บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงเบิ่งแล้วรวยบ่นะคะหรือว่าสิได้ยินแต่เสียงฝนแต่ว่าตอนนี้แอดกับ แอดก็ตะเบงตะเบงเสียงสุดๆแล้วนะพี่น้องเส้นขึ้นคอแล้วค่ะย่านพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้นะคะแนวทางลาวพัฒนานะคะจากปู่ทองแดงเด้อพี่น้องเด้อแนวทางลาวพัฒนานะคะจากปู่ทองแดงนะคะอ่าปู่ล็อกไห้วิ่งแปดกับเก้าค่ะวิ่งแปดกับเก้าเน้นหลักแปดนะคะพี่น้อง เน้นหลักแปด อ่าสามตัวเม็ดเดียวคือสี่สามสองนะคะพี่น้องคะสี่สามสองบัดนี้สองตัว บนบวกล่างกลับพร้อมนะคะ ชุดนี้พี่น้องคะมีแปดหก แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดศูนย์นะคะ สี่สาม เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด สามสองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะชุดนี้บนบวกล่างไปกลับพร้อม โอ้ยพี่น้องตะเบงเสียงหลายปวดหัวแล้วได้ตอนนี้นะ <laughs> เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอได้พี่น้องแล้วแคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ จากปู่ทองแดงค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนอ่าพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มื้อนี้ฝนทางบ้านเบิ่งแล้วรวยเนี่ยน่าสิตกอยู่หมดมื้อนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจักสิเซามื้อใดดอกพี่น้องเสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่จักเทื่อมันมัน มันฝนตกทุกมื้อเลยเด้พี่น้องบ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่ทางอันบ้านเบิ่งแล้วรวยเนี่ยน่าสิเป็นเดือนแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาล่ะทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่ อ่าฝนตกแรงบ่น้ำท่วมบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตอนนี้น่ะฝนทางบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ตก เป็นเดือนแล้ว แต่ว่าหม้องบริเวณบ้านที่แอดอยู่นี่น้ำบ่ท่วมนะคะ แต่ว่ารอบนอก รอบนอก หม้องอื่นเนี่ยอาจสิท่วมนะคะเพราะว่าแอดก็บ่รู้คือกันแต่ว่าบ้านแอดนี่บ่ท่วมนะคะ แต่ว่าฝนตกทุกมื้อ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ก็ตกแรงอยู่ ว่าสิซักผ้าก็บ่ได้ซักดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง อ่าลาวพัฒนามื้อนี้ของปู่ทองแดงนะคะ อย่าลืมกลับโตเอาไว้พร้อมนะคะปู่แล้วก็ฝากมาบอกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ทองแดงค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเงยข้อมาแม่อย่างนี้พี่น้อง เบิ่งว่าฝนมันตกหม่องใดสิได้หาแนวมาห้องซะเนี่ยเดี๋ยวนี้พี่น้อง <laughs> อ่ะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาจากปู่ทองแดงค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ